ดีท่านผู้ชมก็ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาชมกับ น้องเกมสไตล์แล้ว ที่ สิบกว่าแล้วนะจำไม่ได้ถ้าไม่ค่อยที่เล่นต้องขออภัยด้วยนะ โอเคไปเล่นจนทุกเลย อะไรวะเลยจังมาพอดี ตอนเรา มา มันเดียวเดียว
This might work with the generator.
อะไร เอามาเราไปดู อะไรอันไหน เฮ้ยแต่เธอโรงงานหลังเนี้ย มันเป็นโรงงานที่แบบ ที่ถ้าคนตายทำไม เขาถึงเปิดให้คนเข้ามาได้มา ตัวละครเราอะเขาเข้ามาเฉยเลย เกมกันต่อเลยดีกว่าเจอ อะไรนะเป็นรถปะ เคไปเรื่อยเผื่อจะเจอตรง
How's the generator coming?
I need to find some parts.
นี้
Find anything?
เอาเร็ว
We've still got to power up that door to get it open.
พูดถึงแล้วถ้าจะถ่าย แถวทีอ่ะ
How's that generator coming?
Getting there.
มันจำเป็นต้องตรงนี้หรอ
Do you really think it's gonna be worth all the effort?
มันจะไม่เลิกตรงนี้ใช่ ไหม
Yeah, why are you asking me that?
เฮ้ย เงินไปต่อได้ไหม
See that big roller door over there?
Yeah?
It should lead us right back outside.
เป็น กำลังใจให้นะ
What, right now?
สำหรับ
Yeah, why not?
อะไรนะ ไอ้นี่ทั้ง
I don't want to go anywhere until I've gotten a better look inside that thing.
หลายผู้ กำกับอะ ไปยืนไม่ ได้นะต้องมา
I really don't know how we're gonna get up into it.
See that boxcar?
เรื่องนี้
Yeah?
ต้องหาชิ้น ส่วนเราจะได้
If we could get into that, then up onto its roof, there's like a railing there.
เล่นเฉยๆอย่างนี้จะ เจอเหรอ ไม่ช่วยกัน
A gantry.
หาแล้วครับเจออะไรไหม
Yeah, it goes right across to the freight wagon.
เราต้องทำเครื่องปั่นทำงานก่อนไงแล้วเครื่องไฟงูนั่นเป็นไงบ้าง กำลังไปเธอคิดว่ามันจะคุ้มจริงๆใช่ไหม
Could help with the generator.
ก็คุ้มสิทำไมถามแบบนี้ล่ะ เห็นประตูบานใหญ่นั่นไหมทำไมเหรอวันนั้นจะกลับไปออกทางนั้นได้นะ ตอนนี้เหรอ ก็ใช่ทำไมเหรอ อยู่ก็ดูอะไรที่ชัดๆสิไม่อยากไปไหนทั้งนั้นเลย ไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงอ่ะ เห็นตู้สัมภาระนั่นไหมอ่ะ ทำไมเหรอ เข้าไปในนั้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนหลังคาวันเหลือเวลาอยู่นะ โคมไฟสัญญาณใช่ของท่านไปที่ตู้สินค้าพอดี ที่ เหมือนนายจะมีแผนให้หนุ่มหล่อของเราลงเล่นกรรมการประจำ ใช่นะ นี่ฮะเจออะไรรอบที่สอง ไปต่อไหมเธอ ไปต่อ เดี๋ยวมันต้องมีสิ นี่เดี๋ยวนะ ต้องสองแสงที่ต่างไป แสดงเราได้อย่างไรครบแล้วที่ท่านผู้ชม ใช่ไหม นี่พี่เจ้าไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห อย่างนั้นแล้ว แค่นั้นเหรอ จีได้แล้ว คำสั่งชิ้นส่วน แต่งไปเลย โอเค จากหัวโอ้ก็จากสองชิ้นส่วนแล้วเราจะไปไหนต่อ ก็คือ โอเคกดค่ะที่ ที่ผมไว้ โอ้ที่
Nice job.
ขาดปะเนี่ย ไม่น่านะโชว์นี่นะ ได้แล้วโอเคคุณโชว์ เฮ้ยเหมือนว่าอีนี่เลย เหมือนอะไรนะได้ไปไหนเลยอ่ะ จอที่เราควันไว้อ่ะโอ้ โอเคอันที่สอง เราห้ามพลาดเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าผ่านผ่านนะซึ่งหวังว่ามันคงจะจบนะ ใช่ไหม
Oh yeah, now we're getting somewhere.
เฮ้ย เอา เห็ดป้อมเนี่ยอันที่สองมันยังไม่เสร็จ เฮ้ย โชค
Door's locked. Maybe there's another way in there.
โชคเฮ้ยกดให้มันตีละ โชคโอ้ย เอ้ยร้อยยกไปโชค อะไรอยู่เรา ไอ้ไหมไว้ ยกไปเถอะ ตีติดอะไรให้อยู่ครบใจ ที่ทั้งวงเงินไฟติดแล้วท่านผู้ชม เปิดประตูที่ไฟเข้าแล้ว โอ้
Can't believe they got me crawling through the roof ducts like a raccoon.
ไฟติดแล้วเรื่องมัวฟูจบเสร็จปะ ไม่รู้หรือลองฟังไปดีกว่า เอ๊ะ กดไลค์ โอ้ย ต้องอยู่อีได้ชื่อเพื่อเป็นอะไรสักที เดี๋ยวเราชม ประเด็นคือ เรายังเป็นอะไรคนนี้อยู่นะ
Okay, what have we here?
เรื่องเราจะหาอะไรเจอ ใจจะปิดทำไมล่ะครับ เราจะอยู่2 ต่อ 2เหรอ ดูลูกอ่านไม่ทันวะอีก
So, what do you unlock, little key?
เรา ทุบเข้าไปได้ปะมาผมไม่ได้ไปทุบตรงนั้นเขา นี่ไงช่องกระบวนนี่ เฮ้ยแต่ขึ้นไม่ได้แล้ว ติดเราต้องเลือกตรงนี้ใช่ไหม ที่
Find anything?
เลื่อนก็ได้เรื่อง เยอะเหลือเกิน
It's got a label on it.
โอ้ชี้ไปทุบไป
F. Stone. Holy shit.
ขึ้นไป
You think?
This could be a real connection to Frank Stone.
ขึ้นไป
<sighs> Oh man.
ได้แล้วแหละ โชว์
See if the key unlocks a boxcar.
เฮ้ยโชว์ เอ๊ะ ขึ้นไปต่อไปอีกชั้นแล้วล่ะเฮ้ยตรงนี้ เก็บของเฮ้ย ไปวางน่าจะมีอะไร มันนั่งมีไฟฉายให้เราเนาะ ไฟฉายอะฮัลโหล เอาเข้าไป ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองต้องมาคลานลอดช่องลงมา
Up.
อากาศบนหลังคาแบบนี้อย่างกับหนู
Still need to go up.
เฮ้ยยิ่งกว่าหนูอีก ถ้าเกิดเจอแมลงเฮ้ยไม่ใช่เจอแมวกินหมูอะ นั่นไง พูดอะไรอะ เจอแล้วเนี่ย ไม่มีทางไปแล้วมั้ง ดูดี ลงไปล่างอีกรอบอ่ะโอ้ นี่ยังไงฟ้านี่ไง ของสะสมต้องรีบแล้วใช่ไหม นี่เราขาดประมาณ4 อันนะท่านผู้ชม ว่าได้ครบแล้วอยากรู้เหมือนกันนะถ้าได้ครบแล้ว เราจะทำอะไรได้บ้าง
Are you really sure you want to do this?
เจ๊
Yep.
แล้วก็อีกุญแจด้วย นั่นนะที เราไปไขได้ไหนอ่ะคุณผู้ชม เราไปไขได้ไหนจ๊ะ ในห้องนี้เปล่า
Gotcha. Ooh. Ooh. Thanks, man. That would not have been a pleasant way to go.
เปิด ให้เจ๊เข้ามาก่อน
I would not have wanted to break it to your dad.
เจ๊เข้ามาสิ
That would be an even more unpleasant way to go.
เจออะไรไหมนี่
Yo, check it.
เจ๊
Wow. Right through the wall.
โดนโอ้เวทเจ้า อีกอย่างเหรอ นี่ไอ้เกี่ยวอะไรกับแฟรงค์คนนึง ผมพูดให้ตายเถอะ
Oh, what the fuck?
Oh, shit!
Damn.
เฮ้ยเจ้า
Is
ตรงนี้อยู่ บุ้งหนึ่งนะ
that a...
Yeah.
มาดูว่ากุญแจจะไข ตู้สินค้าได้ไหม
And it's got friends.
ดีไง ทีน่าจะต้องได้อยู่แล้วนะ
This is insane.
นี่ไง วิสำเร็จท่านผู้ชม ดีไว้ตรง
Must have come loose when the freight broke through.
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเย้หัวเลยเย้ ไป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 
Who are these other people?
อี เรื่องใหญ่เลยโอ้ ผู้ชายเข้ามาเอาขึ้นไปอีกขั้นหัว ขึ้นไปอีกเหรอ เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย ก็ทางขึ้นอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าเนี่ย ขึ้นไว้เอานี่เย โอ้ยกว่าจะเจอทางขึ้น
This must be how Stone got in and out.
ขึ้นไป นี่
I guess the cops never connected Frank Stone to this.
เดี๋ยวบอก เป็นจน ตรงนั้นทำไมมืดไม่ข้ามไม่กันมาครับ เฮ้ยเราต้องขึ้นเองด้วยเหรอ ลองสองรับเจ๊ไปก่อนไม่ได้เหรอ อย่างนั้นฉันเข้าไปก่อนแล้วกัน แน่ใจแล้วเหรอว่าจะทำเนี่ย คิดยากนะท่านผู้ชม ไปเองก็ได้ แน่ใจแล้วเหรอว่าจะโดนบทฮะ เอาจริงดิ วันนี้ต้องทำนะโชว์เรียบร้อย ได้แล้วลองกดอะไรว่าวิ่งหาอะไรนะ
Fuck! What is it? Oh! Damn!
I think she was one of Stone's victims.
โชว์
Found her.
นะ
Found her.
เหลือก็ลง หิว
I don't think the police ever found this place.
เอ๊ะต้องรีวิวิ เฮ้ย
Because they wouldn't have just left all this stuff here.
เฮ้ย โทษด้วย
I'm sorry, man.
ผมใจ พัน
I think I gotta go get my dad now.
ถ้าล่วงไปแล้วเป็น ไงก็ไม่น่าจะ
This is like real deal, no joke kind of shit, man.
เจ็บเพราะไม่ สูงมากขนาด
We can't get the sheriff now.
นั้นป่ะ
I'm serious. We really shouldn't be in here anymore.
แต่นั้น มันจะยิ่งแย่ไป ใหญ่นะ
Robert, back off, man. Just wait.
Wait for what?
ยงดูสิ
Chris, I know how important your movie is, but this whole place is part of an actual murder case now.
อ้าว โอ้ สนุกแพ ง
It's ancient history.
There's no statute of limitations on murder,
นี่วันนี้เขาแสดงว่าเขา
which means right now we're tampering with evidence.
เริ่มเข้า แล้วท่านผู้ชม
You wanna fuck with that?
But the movie?
The movie's done.
เขาเริ่มเข้าแล้ว
Robert's right.
พวกนายยัง ไม่จะรู้
We should get the sheriff. We got what we need.
โอ้ ก็เลยเนี่ยไปเขาอะไร
Go.
Just don't touch anything else, okay?
นี่มัน นิ้วชน มีเพื่อนอีกต่างหากโอ้ยเขา อ่ะ
We should get the hell out of here.
ไปแล้ว นี่ก็อะไรเนี่ย เขาเดี๋ยวเลย
We gotta go.
เนี่ยนะ ของแป๊บนึง โอ้โหโคตร โอ้ยนิ้วหมอ เราหยิบขึ้นมาไม่ได้
Maybe we should wait outside until Robert comes back.
ไอ้กระดาษ ไว้สารลงเลยก็ ดูสิ ไปก่อน โอ้คนละนิด ช่วยฉัน
Hey, whoa, whoa, you can't move that.
Yo, chill out, man. I'll put it back before the sheriff gets here.
เอวสองพัน
I'm just gonna get one quick shot first.
จากเสียงกรีดร้องของ
Sure, yeah.
พวกเขา
Can't miss an opportunity to exploit Frank Stone's actual victims for your movie.
นี่ มันจบสักครั้งนี้
We're making this movie together.
ให้เขาไปดิ
Doesn't feel like we're doing much together at all lately. Not just two of us.
เดี๋ยวบอกนะ
Hi, mate.
Every time I turn around,
วันนี้ที่เป็นฆาตกรเลย
there you are with Robert. Can't seem to get a second wind.
มันฆ่าเราคนใส่หน้ากากแบบ
We're alone now.
เนี้ย
Yeah, and all I can think about is you and Robert.
เป็น คูด
You asked Linda to work on the movie with us.
นี่เป็นอาวุธมันหรอ
I needed help. And she's my friend. I wanted you guys to get to know each other.
Well, sometimes it feels like I'm being ganged up on.
ทำไมมันแรงกู อย่าง นี้
That's not true. We're not ganging up on you.
ที่ เดียวแม่
It's how I feel.
Yeah, but it's not true.
โอ้เหนื่อย
You don't get to tell me how I feel, man.
ตอนต้องเข้าไปในนี้แน่
Jaime, I understand where you're coming from.
เท่ดีที่จะเรียน
We can talk about it.
โอพีเอาหายนี่จังละ
Right now, we're running out of time, and I just want to focus on finishing up and getting out of here.
นี่คือ อะไร ที่ ลง โช
And then as soon as we're done, it's you and me again, anyway.
ว์ แอนเฟรน คอร์เดบริษัท เชียร์คาร์ลไอเดียคา อะไร
Oh, yeah.
อะไรนะ
Yeah, sure.
จอ ส
I appreciate that you hear me out.
ผ่อนจะอายุ 28 ปี
Thank you.
Yeah.
ใช ใจของ ความมีเรื่องนะ อิชด เจ้าของ ที่ร้อยยานะท่านผู้ชมก็เดี๋ยว
So, should we wait outside?
เสียงหาย
You go. I'll be right there, promise.
แค่นี้ จะขอจะแย่แล้วต้องสือ จริง
Please don't make me jealous of disembodied hand.
เฮ้ยลูกชายก็หายไปแล้วท่านผู้ชม
Huh. Is there a reason I should be?
เดี๋ยวบอกว่า
You? <laughs>
ชิ้นส่วนที่อยู่ในเนี้ยมันมีแต่กระโหลกอะ ไปหมดเลย เมื่อกี้ก็มาเฮ้ย ว่า เฮ้ยแต่กูว่ามีเอาหรอกนี่ด้วย อันนี้มันคืออะไรอ่ะห้องอะไร ไป ถ้าเปิดมานี่มีมือมีนิ้วด้วยโอ้โห นี่ หายอ่ะ แย่แล้ว
What?
เธอเป็นเหยื่อคนหนึ่งของโซนน่ะพวกเขาไม่เจอเธอ
I don't know.
นี่ก็จะเสียงนายฉันว่าตำรวจไม่เคยเจอที่นี่ด้วยซ้ำ ไม่รู้ได้ไง เพราะไม่งั้นคนตำรวจก็หยิบไว้ที่นี่ได้ไงล่ะ โอ้นะเพื่อนแต่ฉันว่าฉันต้องไปตามหาพ่อมาแล้ว นี่มันของจริงไม่ใช่เราเล่นนะเพื่อน ไหนจะไปตามพ่อมาหลายซีเรียสนะฉันไม่ควรเข้ามาเฮ้ยถอยไปเลยเพื่อนรอก่อนสิ เอาอะไรอีกลิส ฉันรู้ว่าหนังเรื่องสำคัญแค่ไหน นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของคดีฆาตกรรมไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ยังเป็นอะไรฆาตกรรมไม่มีอายุความซึ่งแปลว่าตอนนี้เรากำลังควรฉันต้องดู แล้วแบบนี้กันเหรอแต่ว่าหนัง แล้ว ฉันนึกว่าเธอมาเปิดพูดถูก ควรมันตามอะไรมา ไม่พูดแล้วหนาวลูกโอเคเดี๋ยวเราจบ part นี้ไปก่อนเจอกัน part หน้าสวัสดีค่ะ กินทุกคนเลย ดี